อ่าก็ขอสวัสดี พี่น้องชาว Nine Yin ทุกท่านเลย อ่ะโอเควันนี้ก็วันที่สองเนาะสำหรับ การนับปานสามใคร ไปถึงไหนแล้วก็ ผมก็ยังเท่าเดิม <laughs> ยังไปไม่ถึงไหน ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่งทรยศมา อ่าตอนนี้วันนี้ผมจะมา เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยได้มีคลิปลงไปเกินๆเนาะวันวันเมื่อวานหรือวันก่อนนี่เนี่ย อ่าเรื่อง โม้ไปเรื่อยเปื่อยอะที่ผมพูดถึงเรื่องอ่าระหว่างระหว่างเนี้ยเริ่มเนี้ยมันจะเริ่มใช้เงินช่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เนาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยผมไปสะดุด อยู่อันนึงผมก็เพิ่งเปิดเจอว่ามันเข้ามาแล้วโอเคเนาะเป็น อ่าตุ๊กตาหยก ฝั่งขวานี่เลยแถบนี้ โอเคนะแถบเนี้ยทั้งแถบเนี้ย เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเปิดให้ใส่ไปเรื่อยๆอ่าตอนนี้มันมีวิธีการทำอยู่แล้วมันมีวิธีวิธีการรับอ่าฟรีอยู่ โอเคไปรับฟรีกันก่อน ไปรับฟรีกันก่อนดีกว่า เพราะว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเทพ <laughs> มันคือการเทพอ่ะมันประกอบประกอบกันหลายๆอย่าง อ่าไม่ใช่ว่า เฮ้ยผมทำอันนี้แล้วมันเทพเลยมันไม่ใช่มันมันประกอบกันหลายๆอย่างเพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นรายละเอียดที่เยอะมาก เยอะจน จนตอบว่าได้ว่าอ่าทางทีมงานเนี่ยทำไมทำไม่เหมือนไม่เหมือนเกมอื่นเนาะสมัยก่อนในเกมอื่นจะมีรายละเอียดอ่า เรื่องมีหนังสือออกมาเรื่องอะไรเนี่ยสมัยอันนี้ก็เหมือนกันแรกๆเนี่ย อ่าในในยุคแรกๆเนี่ยเกมเก้าหินเนี่ยก็เหมือนกัน อ่าไม่มี อะไรมาเลยก็คือมานั่งสุ่มจาก แพ็กจีนนั่งสุ่มก็คือนั่งเข้าไปแปลกันแล้วก็เอามา ถ่ายทอดกันผ่านตรงนู้นตรงนี้เนาะ ก็พยายามรื้อฟื้นกันมาแล้วก็มี ซิกๆเล็กๆน้อยๆก็คือทำไปดูตรงนู้นตรงนี้มาอ่าตรงนี้ มาหลังๆเนี่ยทีมงานก็เริ่มมีการมาทำให้ดูทำอะไรมันก็ช่วยให้เกมง่ายขึ้น แต่ว่ามันมันไม่ตอบโจทย์ซะทั้งหมดเลยทีเดียวว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้เพราะว่าเกมเนี้ยมันสามารถพลิกแพลงเองได้หมด ว่า เราจะทำยังไงก็ได้ ให้ตัวละครเรามันแล้วแต่แนวทางของเราแต่หลักๆแล้วมันก็มี การอัพอยู่ไม่กี่อย่าง โอเคเนาะผมจะพูดถึงเลยก็คือสมบัติขวางขวาคือตุ๊กตาตุ๊กตาตัวเนี้ยเรียกง่ายๆเป็นตุ๊กตาดูดเงิน บอกง่ายๆเลยมันดูดเงินจริงๆเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูว่ามันดูดเงินยังไงโอเคเนาะ ตอนนี้ระหว่างระหว่างรอผมจะมาอ่าเอาเป็นว่า วิธีการที่ตัวละครจะจะเก่งขึ้นมาเนี่ย หนึ่งเลยต้องมีปานใช่ไหมปานก็เหมือนระระดับขั้นวิชา คือคุณเข้าไปเรียนแล้วก็เหมือน มีปานขึ้นไปเรื่อยๆระดับขั้นขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งสูงสุดผมแนะนำเลยว่าถ้าเราใช้ปานไหน ให้อัพเต็มอ่าถ้าเราใช้ skill set ไหนเหมือนกันให้เราอัพให้เต็มให้สุดไว้ก่อน อ่าโอเคนะถ้าตัวเท่ากันอ่าอุปกรณ์เท่ากันอ่าวิชาเท่ากันเนี่ยคือวัดวัดด้วยไหวพริบปฏิภาณอ่านะแต่ถ้าเกิดเฮ้ยปานสูงแต่ skill น้อยตีเบาอย่างเงี้ยเฮ้ยเราตีแรงเราสามารถจบได้ไวกว่าเขาเห็นไหมเราจบได้ไวเขาอันนี้คือมันมีข้ออ่าได้เปรียบเสียเปรียบอ่าในส่วนของนั้นนะแล้วก็มาดูเรื่องชุดโอเคชุดพวกเนี้ย เดี๋ยวอ่าไปดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งว่าไอ้ชุดพวกเนี้ยมันมันสำคัญยังไงเห็นไหมอ่าตอนเนี้ยผมบอกได้เลยบางคนเริ่มใส่หยกบางคนเริ่มใส่ทองเห็นไหมหยกราคาสูงอ่าทองก็ต่ำลงมา แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครคิดจะทำ หยกผมบอกให้เลยให้ อ่ะลงทุนไปเลยหยกก็หยกหยกไปเลยไม่ต้องไปมัวเปลี่ยนเพราะว่า คุณทำตามตามปานก็จริงอ่ะเห็นไหมทำตามปานก็จริงแต่ว่า พอสักระยะหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนไปใช้หยกอยู่ดีเห็นไหมทำไมผมถึงไม่ทำทอง ผมคิดว่าเฮ้ย หยกเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งแท่นเอาก็ได้ค่อยๆเก็บไปเพราะว่า อันหนึ่งเลยเราสายฟาร์ม บอกเนี่ยผมจะมาแนวสายฟาร์มเลยผมจะปั้นตัวไปลงหมิงนรก ไปยืนในหมิงแบบสบายๆไม่ตายอะไรเงี้ยโอเคนะ แล้วก็อ่า มันมีเรื่องอ่า skill บางเซตมันเหมาะใช้แบบไหน อันนี้พวกนี้เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าผมบอกไม่ได้ว่าอ่า skill set นี้อ่าเหมาะกับ วี พี พี เซตนี้เหมาะกับการ war คือช่วยสนับสนุนติดสถานะต่างๆแต่บอกได้ว่าอ่าเซตเนี้ยเฮ้ย มันใช้ลงดันดีนะอ่าผมเคยลงดันเคยใช้อยู่เฮ้ยมันดีนะมันอะไรนะ อ่าโอเคก็ประมาณนี้ อันนี้แล้วเราจะไปแลกอ่า สมบัติเรามาหานี่อ่าตะแก่ ตะแก่เท่าแก่สองตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับเฟสอ่ามันจะอยู่ตามเมืองนะเมืองใหญ่เมืองใหญ่ก็มีฉูโจวเยี่ยนจิง อ่าเยี่ยนหมิง แล้วก็อะไรผมจำไม่ได้อีก <laughs> เอาเป็นว่าอ่าตะแก่สองตัวเนี้ยที่เป็นอ่าเท่าแก่ เท่าแก่ร้านเหล้าเนี่ย ที่เอาไว้อ่าแยกสมบัติกับอีกตัวหนึ่งอ่าตะแก่ ตัวนี้เห็นไหมตะแก่ตัวนี้แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอ อ่านี่นี่นี่ติดจุดนะครับคือไอ้สามตัวเนี้ยสี่ตัวเนี้ยมันจะยืนอยู่ใกล้ๆกันโอเคนะเนี่ยมันจะยืนอยู่ใกล้ๆกัน ตัวเนี้ยก็เข้าไปรับ quest ที่ตัวนี้แล้วมันจะให้กล่อง อ่าบรรลุสมบูรณ์มาโอเคนะเราก็คลิกเปิด โอเคพอได้กล่องมาเซตหนึ่งแล้วเนี่ยอ่าในเซตเนี้ย มันจะเป็นของเริ่มต้น ของเริ่มต้นนะของเริ่มต้น ตอนนี้ผมยังใส่ไม่ได้เพราะว่าผมต้องปานสำเร็จวิชาการตอนนี้ปานผมยัง ยอดฝีมืออยู่ผมก็ยังไปไม่ได้ ว่าผมก็ต้อง อ ฝึกให้ได้ก่อนเพราะว่าช่วงนั้นผมทรยศมาก่อนทรยศเนี่ยผมมารับเฟสพอดีโอเคนะถ้าเกิดใครเฟสถึงอะไรก็ไปรับได้เลยมันจะยืนอยู่ใกล้ๆกันเลยเห็นไหม ไอ้ตะแก ชินฟู่แล้วก็ไอ้ตะแกที่ ทำพวกสมบัติขวางซ้ายเนี่ย มันจะยืนอยู่ใกล้ๆกันที่ชูโจก็ประมาณต้นไม้ตรงหน้าเซิร์ฟอะจะยืนอยู่ด้วยกันโอเคเรามาดูฝั่งนี้จะเป็น อ่า สวีปัวเนี่ย ผมอ่านถูกป่ะ จะเป็นการรับตุ๊กตาและชี้แนะโอเคนะชี้แนะหลอมตุ๊กตาอะไรประมาณพวกเนี้ย โอเค เรารับเมื่อเรารับมาแล้วเราจะได้บัตร หลอมตุ๊กตาฟรี อ่าโอเคนะฟรีสามใบ สามใบเก็บไว้หน้าเนี้ยมันจะใช้ได้ในการหลอมตุ๊กตาโอเค อ่าส่วนที่สองเป็นการชี้แนะชี้แนะการหลอมเราก็อ่านอ่านไปเนี่ยพวกเนี้ยมันจะ อ่าหลอมโอเคแล้วก็ส่วนที่สามการหลอมตุ๊กตา อะไรประมาณเนี้ยโอเคเนาะ ตัวนี้ จะเป็นตัวซื้ออ่าซื้อ ซื้อตุ๊กตาเพื่อมาเปิดโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะ ตัดไปที่ตัวถั่วอันเนาะเพราะว่าอ่าตอนเนี้ยอ่าทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวนี้แรกมาเลยเพราะว่าหนึ่งเลย มันจะต้องใช้อ่าพวก ห้าม้วนแล้วก็เงินตอนเนี้ยมันพันแพงผมเลยไม่อยากที่จะใช้เซิร์ฟนี้เราไปดูเซิร์ฟนู้นดีกว่าเซิร์ฟนู้นมันถูกกว่ากันก็แล้วจะไปดู status ด้วยเฮ้ยทำไม ไอ้คำว่าตุ๊กตาขวาตัวละห้าช่าง <laughs> ผมจำได้เลยว่ามีคนเคยพูดว่าตุ๊กตาขวาตัวละห้าช่างอ่าโอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปที่ตัวถั่วอันเลยแล้วกันโอเค อ่ะโอเคมาต่อกัน มาต่อกัน เนี่ยผมปรับตังปั๊บแป๊บแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเรามาต่อกันตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟหนึ่งแล้ว นะเรามาดูกัน แผงขวาตอนนี้ของเซิร์ฟสองเซิร์ฟสามมันจะเปิดได้แค่สองอันแล้วต่อไปเนี่ยมันจะเปิดได้ทั้งแถบอ่าโอเคนะอ่ามาดูกัน นะทำไมมันถึงเป็นหยก อ่าบางอันทำไมถึงเป็นทอง เพราะอะไร อ่าเพราะอะไรเพราะว่าในการ ได้มาซึ่งตุ๊กตาหยก ในแต่ละตัวเนี่ย เราเมาส์เมาส์ไปชี้ดูเห็นไหม มัน มันบังทั้งหมดเลย เอาใส่ก็ได้ ไอ้ตรงนี้ยุบไปได้ไหมอ่ะโอเคมันบังอ่ะเรามาดูตรงเนี้ยบรรทัดที่มันเขียนว่าคุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยเห็นไหมความแม่นยำภายนอกบวกห้าสิบ อ่า มันจะมีความแม่นยำภายใน บวกอะไรล่ะอย่างเช่นบวกอ่ะอัตราการฟื้นฟูภายในมีหมดนะ อ่าอันนี้จะเป็น ยืดหยุ่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมไม่จำไม่ได้มันบวกบวกอะไรโอเคแล้วก็ หลบหลีกพวกสายหลบหลีกพวกนี้ก็จะ มันจะไปบวกพวกถังใช่ไหมพวกถังที่ว่าหลบหลีกเยอะๆความแม่นยำหลบหลีกมันก็จะสูงพวกเนี้ยใช้กับพวกถังโอเคแล้วก็โจมตีภายนอกเนี่ยส่วนที่ส่วนที่เขาหากันก็คือส่วนนี้เนี่ย โจมตีกำลังภายนอกโจมตีกำลังภายในส่วนเนี้ยคือมันจะได้แค่อย่างละหนึ่งอันนะโอเคมันจะใส่ได้ถึงอย่างละหนึ่งอันนะอันเนี้ยด้วยที่ว่าผมอะ ยังรีหา ตัวหยกที่เป็น โจมตีกำลังภายนอก ไม่ได้ผมก็เลย ต้อง ใส่อุปกรณ์ที่เป็นทองไปก่อน โอเค เนาะเรามาดูวิธีการได้มาซึ่งตุ๊กตาหยก แต่ละตัวหนึ่งตัว อ่า มันมีวิธียังไงที่ มันจะได้มาเห็นไหมที่ยืนข้างกัน ตาคนนี้จะเป็นการแจก พอดีผมไม่ได้มาดูไม่มีวะ ผมทิ้งไปหมดแล้วอ่าโอเคมา อ่าบัตรฟรีเนี่ยอ่าถ้าเราเป็น วี ไอ พี เราก็สามารถกดรับได้เลยและได้ช่องทางหนึ่งก็คือการที่เราทำ อ่า มาถึงตรงไหนไหม เดี๋ยวนะผมอ่านก่อน ตัวผู้เชี่ยวชาญ อ่าเนี่ยมาถึง อันไหนผมจำไม่ได้ละอันนี้หรือเปล่า มันจะได้บัตรอ่าล้างตุ๊กตาหยกมาหนึ่งอัน โอเคเนาะเราไปได้มาดูการวิธีการได้มาดีกว่าวิธีการได้มาของมันเนี่ยอ่าเรามาดูตรงนี้นะ อ่า ในอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันไปแลกไปเอามาจากตรงไหนมันถึงแลกได้ โอเคเนาะแต่ว่าส่วนที่ใช้แลกกัน ที่ อ่า แลกกันเป็นว่าเล่นเลยคือตัวนี้ โอเคนะมันจะใช้ตอนหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะใช้ ห้าม้วนประมาณสองห้าม้วนห้าม้วนประมาณสองอัน เรามาดูก่อนว่าห้าม้วนผมมีไหมโอเคผมมีอ่ะผมจะลอง อ่าใช้แล้วกันผมจะซื้อมาสักสิบกล่อง เรามาดูว่าไอ้สิบกล่องเนี้ยมันจะได้หยก สักกี่อัน พอซื้อไปเลย ทำไมผมถึงไม่ทำเซิร์ฟนู้นว่ามันเปลืองมันเปลืองมากๆเลยโอเค เราก็เดี๋ยวเคลียร์ช่องก่อนขออนุญาตเคลียร์ช่องก่อน เยอะแยะมากมายอะไรเนี่ย โอเคเคลียร์ช่องก่อนอ่ะผมเคลียร์แล้วมันจะไปอยู่ รกมากเลยช่องผมนี่ นี่มันจะอยู่นี่ โอเคเนาะเดี๋ยวผมขอเรียงเรียงให้มันโล่งๆหน่อย ไอ้พวกนี้ทิ้งแม่งไปเลย ไม่ช่วยทำอะไร มานั่งเคลียร์เคลียร์ช่องให้ท่านผู้ชมดู อ่ะหลังจากพอละเคลียร์ค่อยบ้างเราก็มาเปิดดู เปิดดูไหนว่าไอ้กล่องเนี่ยอ่าหมุนไปปั๊บอุ้ยมันยังไม่ออกเลย นะ เราอย่าเพิ่งดีใจแล้วกันกดไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ จุดที่หนึ่งแล้วผ่านแล้วมาเริ่มผ่านแล้ว เพราะว่าอัตราการที่มันจะได้หยกอ่ะคือถ้าเราได้หยกแล้วเรากดรีอ่ะรีไปเรื่อยๆมันจะไม่เสียดาย โอเคเนาะมันจะไม่เสียดาย status ถึงเราจะเอาทอง ไปหลอมใส่หยกมันก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันหลอมได้ไหม ว่าตอนนั้นยังผมดูเป็นว่าเราผ่านไปอ่าสิบกล่อง ผมได้อะไรมามั่งอ่าฟื้นฟูเลือดอ่าพลังระยะประชิดก็พวกอ่าบวกกล้ามเนื้อเนาะระยะประชิดอ่าพลังระยะไกลเนี่ยก็พวกปลาไกล โอเค วิชาตัวเบา อ่าฟื้นฟูกำลังภายในบวกมานาพวกเนี้ยอ่าเนี่ย เห็นไหม แม่นยำรีมานี้มันยังไม่ <laughs> ลองอีกสิบกล่อง อีกสิบกล่องแล้วกัน เมื่อกี้หมดไป อ่าสี่สิบ สี่สิบเล่มแล้วนะถ้ามนปรับมาเอ้ยยี่สิบเล่ม มันดวงมันไม่ดีเลยไงมันไม่ออกหยกเลย หรือใครใครโอเคมันมันได้อ่า ทองก็เอาทองไปก่อนแล้วกัน โอเคผมจัดอีกสิบ เรามันรวยอะ รวยในเซิร์ฟนี้นะ อ่าแล้วเราเข้าไปดูว่ามันได้อะไรเราเราลุ้นอย่างเดียวว่าเฮ้ยขอหยกแล้วกัน ขอหยก ขอหยก เฮ้ยได้หยกมาตัวแล้วอ่าเรามาดูกันว่าหยกตัวนั้นมันได้อะไร โอเค อ่าสองตัวแล้วนะ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นนะจะไปกดแล้วมันจะออกดีขนาดนั้นหรือเปล่าอ่าโอเคเราไปดูอ่ะ ฟื้นฟูฟื้นฟูเลือดโอเค ก็ฟื้นฟูเลือดก็เห็นไหมมันที่มันเขียนว่าอ่าฟื้นฟูเลือดมันจะไปบวกตรงนี้ แล้วเนาะแล้วก็ อ่าวิชาพลังภายในบวกสามสิบก็บวกไปในนี้เลยหลอดหลอดมานา อ่ะตอนนี้เราไปดูวิธีการอัพ วิธีการอัพอ่าวิธีการอัพเนี่ยนี่แหละเป็นอ่าการดูดเงินของแท้ นะมันจะ อัพครั้งแรกฟรี แล้วผมว่าจะไปเอาบัตรอัพมาจากแถวนี้ เอาเวลาอัพนี่แหละ นะเอาไปการอัพ เราก็จับตุ๊กตาเราเนี่ยใส่ไปเห็นไหมในตรงนี้มันจะเขียนว่า มันจะเขียนว่าหลอมหนึ่งครั้ง แต่ผมไม่แนะนำคือกดไปทีเดียวเลยห้าครั้ง เห็นไหม ชุบเลยชุบเลย ชุบหนึ่งครั้งใช้เงินสามตำลึงมันจะไม่ตายตัวนะมันจะค่อยๆเด้งขึ้นไปเรื่อยเป็นโยโย่แล้วมันจะไปสุดอยู่ที่สิบแปดตำลึงโอเคการนับตรงนี้ส่งผลต่ออะไรนี่ส่งผลต่อการ ค่าล้างไขหยกตรงเนี้ยค่าล้างไขหยกตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ ในการอัพ อัพค่า status อ่าโอเคเราไปดูกดลองกดเนี่ยสามตำลึง อ่าเฮ้ยเนี่ย พอมันได้หยกมันได้หยกแบบเนี้ยเห็นไหม พอเราถ้าเราใช้อ่าหยกอัพเนี่ยมันได้หยกมันปิ้งขึ้นมาเลย เราก็ลองกดเห็นไหมกดเราจะให้มันไปอยู่ฝั่งนี้เรากดแทนโอเคนะ นะเราได้ค่าตรงนี้เพิ่มมาอ่าตรงนี้เราถือว่าเรา อ่าขั้นไปแล้วทีนี้จะหาตรงนี้ใหม่ไอ้ตรงเนี้ยส่วนเนี้ย เราไปดูก็ได้ว่าเฮ้ยอันไหนเราน่าใช้ อ่าเห็นไหมส่วนเพิ่มกำลังทำลาย หยาง พวกเนี้ยมันต้องใช้หรือใครจะชอบพวกเจาะกาดเพิกเฉยก็ได้ หรือใครพวกว่าไอ้ยกกาดทนทนกาดก็ได้เนี่ยนะแล้วก็เพิ่มเลือดโอเคเราไม่เอา ชุบใหม่อีกอีกห้าครั้งเห็นไหมเมื่อกี้สามมันเด้งขึ้นมาเป็นแปด อ่ามาดู ถ้ามันขึ้นเครื่องหมาย ตกใจอย่างนี้แสดงว่า อ่าฝั่งเนี้ยมันซ้ำกัน อ่ามันซ้ำกันแต่แล้วก็อ่าฝั่งเนี้ยสูงกว่าฝั่งนี้โอเคเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปไปไอ้นี่มันเราก็ไปหาไอ้ตัวที่ว่าเฮ้ยอะไรล่ะเราจะเอาเพิกเฉยใช่ไหม พวกเนี้ยเพิกเฉยก็หมายความว่า เราใช้วิชาสายอะไรแข็งก้าว ไปเพิกเพิกเฉยป้องกันแข็งก้าวอะไรพวกเนี้ยโอเคเนาะพลังทำลายหยินหักล้างพลังทำลายหยินก็คือไม่สนใจว่าป้องกัน ป้องกันหยินนั่นแหละ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งเรื่องป้องกันหยินป้องกันหยางเนี่ยมันดูตรงไหน ไม่พอใจอ่ะหรือถ้าใครเฮ้ยผมมีแค่แปดตำลึงผมอัพกันนี้พอละเอาอันอื่นใส่แทนไปก่อนก็ได้ไม่ว่ากันให้มันเต็มมันก็จะเต็มอยู่ห้าแถวอย่างเงี้ย อ่าโอเคอัพใหม่เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นอีกเยอะ สาม เราก็ไปผมขอกดอีกทีแล้วกัน อ่ากดอีกทีนึงเห็นไหมมันจะตันอยู่สิบแปด ตำลึง สิบแปดตำลึง นะ เพิ่มส่วนเนี่ยเพิ่มส่วน โอเคเพิ่มส่วนอ่าอ่าเฮ้ยไม่ดีว่ะมันยังไม่ได้หยกเลย อ่ากดไปอีกนะเด้งขึ้นไปอีกยี่สิบสามตำลึงโอ้โหแม่งโหดร้ายเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราจะให้มันได้หยกทั้งแถบเนี่ย นี่เนี่ยคือความโหดร้ายของมันอ่าแล้วเรามาดูต่อไม่พอ เมื่ออ่าตรงที่เรากด อ่า สุ่มสุ่มเซตพวกนี้เสร็จแล้วนะพวกนี้มันจะได้ค่า ไขกระดูกหยกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยไขกระดูกหยกตัวเนี้ย มันมีหน้าที่ทำอะไรมีหน้าที่ในการอัพขั้นแต่ละขั้นขึ้นไปเนี่ยโอเคนะ อย่างเช่นอ่าผมจะอัพตัวนี้เฮ้ยผมอัพตัวอื่นก็ได้แต่ว่า อ่าผมยังไม่แนะนำถ้าเกิดว่าใครชอบอันนี้ จะเป็นทองเลยแล้วเฮ้ยอัพไปทองก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ไปให้เก็บไว้แล้วไปกดที่หยกดีกว่าเพราะว่าในการใช้ตัวนี้มันเปลือง เห็นนะเราไปดูนะเวลากดอัพกดไงก็กดอัพเนี่ย เห็นไหมเรามาดูตรงนี้เลย เวล สูงสุดที่สิบมาไหมนะมันจะเวลตรงเนี้ยขึ้นไปที่สิบ เห็นนะขึ้นไปสิบแล้ว ค่าคุณสมบัติตรงเนี้ยสิบห้าเนี่ยมันก็จะถัดไปเป็นยี่สิบแปดเห็นไหมอ่าต้องใช้ไขกระดูกหยกเท่าไหร่รออ่าพันหก เรามีอยู่เท่าไหร่พันสองไอ้สองพันสองพันหกอ่าเรากดกดลองกดเลยหนึ่งทีเห็นไหมมันกระโดดขึ้นไปเป็น อ่าสองพันไอ้ยี่สิบแปด ทีนี้เราจะอัพต่อทำไงมันก็เหมือนเดิมแต่ อ่าไขกระดูกเราหมดแล้วเห็นไหมไขกระดูกหมดพอหมดแล้วเราก็ต้องทำไงเราก็ต้องไป รีรีใหม่อ่ายี่แปดเนี่ยรีใหม่ เห็นไหมให้มันเด้งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเด้งขึ้นไปเรื่อยผมบอกว่าเนี่ย ไอตัวละห้าช่างเนี่ยไอตุ๊กตาหยกตัวเดียวห้าช่างเนี่ยโอเคเราเสร็จแล้วเราก็ปิดไปเลยอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันก็จะไปฝังอยู่ในหยก ที่เราจะใช้ อ่ะโอเคเนาะเนี่ยอย่างตัวเนี้ย โอเคตัวเนี้ยเห็นไหม โอเคอย่างเนี้ย ทำไมผมถึงเฮ้ย มันหยกแต่ว่ามัน เวลน้อย หรือเอาเป็นว่าผมถ้าผมอารีไปเรื่อยๆแล้วผมเจอหยกผมก็จับเอาหยกมามาใส่ไว้ก่อนเลยเพราะว่าถึงเราจะเปลี่ยน ถึงเราจะเปลี่ยนทีหลังมันก็มันก็ยังดีมันก็ยังใช้ถ้ามันอัพแล้วมัน status มันก็ยังสูงกว่าพวกทองพวกอะไรถ้าอัพถึงเวลสิบนะโอเคเนี่ยฝั่งเนี้ยมันเสริมความเทพ ได้ โอเคเนาะ เรามากดถ้าเกิดใครใส่แล้วมันเพิ่มค่าตรงไหนเรามาดูตรงเนี้ย ตารางแรกจะเป็นสถานะนะตารางที่สองจะเป็นกำลังเนี่ย อพอใส่แล้วเนี่ยพวก status พวกเนี้ยมันจะขยับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองคลิกใส่ดูเห็นไหม ดูตรงเนี่ยความแม่นยำเมื่อกี้ผม แปดร้อย ผมคลิกใส่ไปทีเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าตุ๊กตาผมบนมันบวก มันบวก เห็นไหม พอใส่ตัวนี้มันไปเพิ่มอะไร ไปเพิ่ม ทนทานการปัดป้องเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นเพิกเฉยก็จะไปเป็นในส่วนของพวกเนี้ยป้องกันอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมป้องกันหยาง อันนี้ไม่ได้บวกอะไรเลย โอเคไปบวกภายในแทนแม่นยำโอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เลย โอเคส่วนเพิกเฉยพวกอะไรเนี่ยถ้าเรา อ่าส่วนมากอะ ที่เห็นเห็นมาตัวละครเนี่ยถ้าเป็น อ่าเพิกเฉยหยินเนี่ยหยินเนี่ยป้องกันหยินเนี่ยบางคนมันจะน้อยอย่างตัวผมน้อย ถ้าไปเจอเพิกเฉยหยินสักสองร้อยเนี่ยผมก็โดนตีทะลุกาดไปแล้วไหนจะทะลุกาดบวกนู่นบวกนี่ ก็ลองไปศึกษาดู ในตัวนี้ผมอาจจะอธิบายไม่ได้หมดเพราะว่า ผมก็ยังครึ่งๆกลางๆอยู่อาจจะไม่พูดเยอะแต่ว่าเรื่องตุ๊กตาตัวเนี้ยมันเป็นการ เสริมความเทพให้เราอีกประเภทหนึ่งคือ มันจะเป็น จำเป็นไหมมันจำเป็นเลยในใน ในเกมนี้ที่ทุกคนจะต้องทำ เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะใส่ของทองเฮ้ยผมมีตังใส่แค่ของทอง ยังไงสักวันหนึ่งคุณก็ต้องมาหาของหยกใส่ แล้วก็อัพ status ให้มันสูงขึ้นขึ้นไปอ่าพวก พวกเหี่ยวเซตสี่มานะมันจะมีอ่า เสื้อแพงมันจะต้องการอ่าเพิกเฉยหยาง เห็นไหมเพิกเฉย เพิกเฉยการปัดป้อง หยาง พวกเนี้ยมันเป็น อ่า กำลังภายในเพิกเฉยก็คือคนที่มีป้องกันอย่างน้อยๆอ่ะ เนี่ยป้องกันอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะตีแรง โดนเวลาโดนเซตสี่เสื้อแพงปั่นทีนึงโอ้โหเลือดมันก็จะหาย อ่าโอเคสำหรับ มา สำหรับ สำหรับ ก็เพียงเท่านี้เนาะไม่ได้ มีอะไรมากมายวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ตุ๊กตาหยก อย่างเดียวก็ ก็ลองลองคิดดูว่าถ้าเกิด หรือเราอยากจะได้เลยเนี่ยเราลองกดไปเนี่ยแล้วมัน แล้วมัน แล้วมันอะไรอ่ะ มันสูญเสียเงินในกระเป๋าแล้วอ่ะถ้าเรากดไปแล้วเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่ว่ะเราไปทำอย่างอื่นก่อนได้ไหมก็ได้เราไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้แล้วก็ เราค่อยมาตามไล่เก็บเออทำตุ๊กตาอาจจะใช้ของทองไปก่อน ทำตัวอ่าเป็นตุ๊กตาทองไปก่อนแล้วก็เราค่อยมาทำอ่ะวันดีคืนดีก็มีทุนก็ค่อยทำ เพราะว่าอย่างยังไงอ่ะคุณก็ต้องเอาเงินไปเทตรงอื่นอีกเห็นไหมไปเทพวกสมบัติ สมบัติพวกเนี้ย โอเคเรื่อง status up สมบัติเนี่ยผมไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่ามันมันใช้ตัวฟรีมา มาทำแล้วไหนคุณก็ต้องแบ่งตังไปทำชุดอีกโอเคต้องแบ่งทำไปทำ ปานบางปานบางปาน ปานบางอย่างคุณอัพไม่ทันเขาคุณไม่มีเวลาทำคุณก็ต้องซื้อของมาแลกอ่ะอย่างเช่นป้ายทอง อะไรต่างๆเนี่ยเซตสี่เข้าถ้าเกิดเซตสี่เข้าแล้วอ่าเซตสี่ เซตสี่เข้าแล้วแล้วถ้าเกิดว่า เฮ้ยผมไม่มีเวลาลงดัน แต่ว่าผมต้องการเล่นเซตสี่ ผมก็ต้องไปหาซื้อของจากผู้เล่นอื่นที่เขาลงดันกันเนี่ย มามาแลกมันก็คือเข้าระบบเก่าเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆก็มันก็ตังเหมือนเดิมเนี่ยโอเคเนาะก็ตังเหมือนเดิมเนี่ย คือใครถ้าว่า สำหรับคนไม่มีเวลานะถ้าคนมีเวลาก็นั่งปั่นทั้งวันก็ไม่มีปัญหาผมอันนี้ผมไม่ ไม่ worry อยู่แล้วโอเคสำหรับอ่าตุ๊กตา ดูดเงิน ในเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยผมเคยเห็นมีคนทำนะ ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยห้าช่าง <laughs> ตอนนี้มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะเรานั่งกดจะเอาหยกให้เป็นทั้งแถวอ่ะแล้วอัพถึงขั้นสิบอ่ะ มันใช้เงินเปลืองมากๆอ๋อโอเคก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดทันผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งต่อเลยเพราะว่าไม่อยากจะทำให้มันคลิปมันยาวถ้าอธิบายดีอีกอันหนึ่งมันก็จะยาวผมเอาว่าอย่าตัดสั้นๆแล้วกัน เพื่อไม่ให้คนดูเบื่อ เดี๋ยวจะพูดมากไปแล้วกันไงก็โอเคผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยงั้นก็ฝากติดตามด้วยก็ขอขอบคุณท่านเลยที่ทนฟังผมจนจบแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งก็สวัสดีครับผม